เก๋งกลางเก๋งเล็กราคาจับต้องได้ครับท่านไหนสนใจเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
Toyota Corolla Altis รุ่น E รถปี สองพันห้า ครับ รถบ้านแท้ไม่เคยเป็นแท็กซี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ก็น่าจะเป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เป็นตัวรองครับ แต่ถ้าเคยเปลี่ยนเครื่องมา อันนั้นก็อาจจะเป็น หนึ่งจุดหก อี นะครับ เพราะไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าถ้าเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด เกียร์มันจะเป็นเกียร์ขั้นบันไดหรือเปล่านะครับ ใครจำได้ลองบอกดูอีกทีหนึ่งครับ เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน เครื่องเกียร์ดี เข้าเกียร์ไม่รอไม่กระชาก เครื่องยนต์น้ำไม่ดันควันไม่ไหล แอร์ทำ ช่วงล่างแน่น ดิสเบรกสี่ล้อ สีสวยเงาทั้งคัน ในวงเล็บทำมาใหม่ ก็ลองไปดูนะครับ ภายในสวยกระจกขึ้นลงครบทั้งสี่บาน รถพร้อมใช้ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น เอกสารครบ ภาษีปี หกแปด ยังไม่ขาดครับ ราคาที่ของเปิดไว้คือ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ อันดับแรกคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ มีจริงหรือไม่ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนครับ ขอได้ก็ตรวจสอบรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ตรวจสอบดูเล่มครับ จากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ รถอยู่บางศรีเมืองนนทบุรีครับ ไปตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Mazda สาม รถปี สองพันหก ครับ เกียร์ออโต้ ไม่เคยแก๊ส รถสวยบางเดิมหน้าหลังเดิม ไม่มีชน ไม่เคยจมน้ำ เครื่องดีเงียบความร้อนปกติ วิ่งทางไกลสบาย เกียร์ดีช่วงล่างแน่น แอร์เย็น ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้าขึ้นลงทุกบาน ภาษีพรบไม่ขาดปี หกเก้า เล่มเอกสารพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ เครื่องไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องเท่าไหร่กันแน่ก็ไปสอบถามหรือดูในเล่มดูนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ตรวจสอบให้เสร็จ ค่อยไปดูรถตัวจริง รถอยู่ตลาดน้ำสำเพ็งสองบางแคกรุงเทพมหานครครับ คันนี้โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Honda Civic E S ครับ รถปี สองพันสาม เป็นตัวท็อป เบรก เอ บี เอส ตาเหี่ยว ไฟท้ายโดนัท พร้อมเลขทะเบียน สาม ตัว เครื่อง ดี สิบเจ็ด เอ วี Tech เดิมๆแห้งๆ ไม่มีเยิ้ม เกียร์ออโต้เข้านุ่มไม่กระตุก น้ำมันล้วนครับ เจ้าของระบุไว้ก็ลองไปตรวจสอบอีกทีนึงนะครับ ว่าติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่นะครับ สีบรรเทาสวยๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แอร์หนาวสู้แดด ฟิล์มดำรอบคันเซรามิก มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง วิทยุ เอ็ม พี สาม กระจกไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบทั้งสี่บาน ปรับพับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ ล้อเดิมฝาตบครบ ปลายท่อแต่งเสียงนุ่ม ภายในสวยสะอาดกริบ แผงประตูสวยมาก เบาะสวยมาก ไม่มีขาดแตกลายงา ช่วงล่างดีมาก เลี้ยวไม่ดัง ไม่มีเสียงกวนใจ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี หกเจ็ด นะครับ คันนี้มีประกันภัยชั้น สาม ครับ เลขเครื่องคัสซีสีตรงเล่มครับ อันนี้สำคัญนะครับ เราต้องตรวจสอบทุกครั้งทุกคันนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่มีนบุรีหทัยราษฎร์กรุงเทพมหานคร ไปตรวจสอบรถ เอกสารทุกอย่างครบถ้วน ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Toyota Vios รถปี สองพันหก ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เบนซิน เกียร์ออโต้ ไม่เคยติดแก๊ส ระบบไฟฟ้าใช้ได้ปกติ เครื่องเกียร์ดี ความร้อนปกติ ไม่เคยชนหนัก ขับปกติทุกอย่าง แอร์หนาว ช่วงล่างดีไม่ดัง พรบภาษีปี หกเก้า ครับ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ แล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆผ่านวิดีโอคอล พร้อมกับขอดูเล่มไปในตัวครับ ตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยผ่านวิดีโอคอลแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถ้วนครับ ท่านไหนสนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่แถวโรงแรม วี วัน อำเภอเมืองโคราชครับ ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถนะครับ ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ที อาร์ ดี Gen สาม ครับ รถปี สองพันสิบสี่ ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ เกียร์ออโต้ แอร์แบ็ก เอ บี เอส ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยแก๊ส สีสันตามสภาพหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เครื่องดีเกียร์เปลี่ยนนุ่มทุกเกียร์ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดัง ชุดแต่ง ที อาร์ ดี เบรก เอ บี เอส อี บี ดี สี่ล้อ แอร์แบ็ก รีโมทเซ็นทรัลล็อก ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วสวยๆ ยางดีสี่เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้ได้ปกติ ภาษีปี หกเก้า ครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ สนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูสภาพรถโดยรวมทั่วไป ดูเล่มครับ ผ่านวิดีโอคอล จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรีครับคันนี้ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับช่วงบอกทริค ครั้งนี้จะมาพูดถึงตรวจสอบเล่มและเอกสารย้ำเตือนกันอีกครั้งครับ ด้วยความที่ในคลิปมีรถคันหนึ่ง Honda Civic ครับ เขาเขียนว่าเลขเครื่องเลขคัสซีสีตรงเล่ม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องตรวจสอบนะครับ เวลาเราจะไปซื้อรถ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนึกขึ้นได้ก็คือ Toyota Altis คันแรกเลยครับ ตกลงเขาเป็น หนึ่งจุดแปด หรือ หนึ่งจุดหก กันแน่ ท้ายรถก็เขียนว่า หนึ่งจุดหก แต่ในรายละเอียดเขาเขียนว่า หนึ่งจุดแปด ผมถึงบอกว่าเปลี่ยนเครื่องมาหรือเปล่า เพราะเกียร์จำไม่ได้ว่าเป็นเกียร์ขั้นบันไดหรือเปล่า ถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด รองท็อป ก็ลองตรวจสอบดูครับ เขาอาจจะเขียนผิด หนึ่งจุดแปด เป็นจริงๆแล้วเป็น หนึ่งจุดหก ก็ได้ จะตั้งใจไม่ตั้งใจอันนี้ไม่ทราบครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องตรวจสอบทุกอย่างกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งของเล่มและเอกสารก็คือ ในส่วนของเอกสารสำเนาบัตรของผู้ขาย ชื่อต้องตรงกับเล่มเท่านั้นนะครับ ไม่ตรงห้ามยุ่งเลยเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าไม่งั้นจะมีปัญหาเป็นอย่างยิ่งเลยครับ มันไม่สามารถโอนได้นะครับ เพราะไม่ใช่เจ้าของตัวจริง แม้กระทั่งสัญญาซื้อขายนะชื่อก็ต้องตรงด้วยนะครับ กับสำเนาบัตรกับเล่มครับ ก็เวลาจะซื้อรถก็ตรวจสอบเอกสารตรวจสอบทุกอย่างกันให้ครบถ้วนกันให้ดีๆนะครับ ยังมีอีกเยอะแยะที่จะต้องตรวจสอบครับ ไม่สามารถพูดทีเดียวหมดในนี้นะครับ ก็พยายามติดตามแล้วมาดูที่คลิกท้ายคลิปกันบ่อยๆครับ ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมไปให้เรื่อยๆ แล้วก็เก็บข้อมูลกันไปเรื่อยๆนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และถ้าต้องการให้กำลังใจช่องมากกว่านั้น เพียงกดปุ่มสมาชิกได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ กดยกเลิกได้ตลอดครับ ขอบคุณมากๆนะครับ